สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพบกับเราอีกแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้นะครับ มาพบกับหนุ่มหล่อสุดหล่อของเรานะครับวันนี้นะครับสุดหล่อนะครับอ่าหนุ่มโชคชัยนะครับหนุ่มโชคชัยเลยนะครับอ่าสุดหล่อนะครับวันนี้นะครับสุดหล่อมาเจอสุดสุดหล่อนะครับนี่ก็ อ่าจะเป็น ผู้บ่าวลักกี้นะครับผู้บ่าวของลักกี้นะครับสุดหล่อมากเลยนะครับหล่อแล้วใหญ่ด้วยนะครับนุ่นครับผมอ่าตัวใหญ่รูปหล่อมากเลยนะครับ หนุ่มรูปหล่อของเรานะครับพ่อพันธุ์อย่างดีเลยนะครับวันนี้นะครับก็อยู่ท่ามกลางฝนนะครับวันนี้ฝนตกนะครับฝนตกครับช่วงนี้นะครับฝนตกเนาะก็มาดูหนุ่มรูปหล่อของเรานะครับหนุ่มโชคชัยนะครับกำลังตกมันด้วยนะครับตอนนี้กำลังตกมันอย่าไหลย้อยเลยนะครับนู่นครับผมไหลย้อยเลยนะครับตอนนี้ก็กินหญ้านะครับแล้วน้องลักกี้ของเราก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วครับแต่ก็ยังผูกห่างๆกันอยู่นะครับตอนนี้เนาะก็จะต้องสร้างความคุ้นเคยกันก่อนนะครับก็จะได้อยู่ด้วยกันนะครับผมตอนนี้ก็รอรอดูก่อนนะครับฝนก็ตกด้วยนะครับเราก็ยังไม่ได้ให้น้องไปหาทักทายกันนะครับตอนนี้ลักกี้ก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับอยู่ใกล้ๆหนุ่มสุดหล่อเหมือนกันนะครับน้องลักกี้ของเรานะครับก็ตัวใหญ่ทา เล็กกว่ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้ยังไม่ได้เทียบกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับใครเนาะจะใหญ่กว่าลักกี้หรือเปล่านะครับ แต่น่าจะเป็นพ่อหนุ่มรูปหล่อของเรานะครับหนุ่มโชคชัยนะครับหนุ่มหล่อนะครับสุดสวยของเรานะครับวันนี้เนาะก็พาน้องลักกี้นะครับวันนี้นะครับมาหาหนุ่มสุดหล่อนะครับวันนี้นะครับอ่ากดพลายโชคชัยนะครับพลายโชคชัยนะครับวันนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับอ่านู่นนะครับสาวสวยของเราอยู่นู่นแล้วนะครับอยู่นู่นนะครับนู่นนะครับลักกี้นะครับและเพื่อนๆก็อยู่ข้างๆนี่นะครับอ่าอ่าอีกเชือกหนึ่งนะครับอีกเชือกหนึ่งนะครับไม่รู้ชื่ออะไรเนาะพอฟันก็ลืมถามชื่อเขาด้วยนะครับก็มาผสมพันธุ์ก่อนนะครับก็มาผสมพันธุ์ก่อนเราแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ติดแล้วนะครับติดแล้วนะครับได้กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องถามพ่อควานเขาอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับกับลักกี้นะครับลักกี้นะครับตัวนั้นก็ใหญ่เหมือนกันครับสูงเหมือนกันครับตัวนั้นเนาะก็น่าจะสูงแล้วไล่เลี่ยกับลักกี้นะครับแต่ลักกี้ก็จะหนานะครับจะหนาเนาะก็ไม่รู้ว่าจะจะเป็นยังไงนะครับเป็นวันแรกนะครับที่มาทักทายกับหนุ่มหล่อของเรานะครับนี่นะครับหนุ่มโชคชัยนะครับหนุ่มโชคชัยนะครับสุดหล่อของเรานะครับ หล่อมากเลยนะครับงามมากเลยนะครับสง่างามมากเลยนะครับหนุ่มรูปหล่อนี่นะครับผมงายาวงาสวยนะครับงาใหญ่ด้วยนะครับเนาะ <coughs> แต่ข้าพ่อควานก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับผมก็อยู่ห่างๆนะครับว่าน้องตกมันอยู่นะครับตกมันอยู่นะครับตอนนี้นะครับผมเข้าไปแล้วจะลำบากได้นะครับแต่ควานเขาเข้าใกล้ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับควานเขาเข้าใกล้ได้นะครับเข้าไปจับเข้าไปจับขาเข้าไปเก็บขี้ได้เลยนะครับถึงจะตกมันนะครับนิสัยดีมากๆเลยนะครับนิสัยดีมากๆเลยนะครับหนุ่มรูปหล่อของเรานะครับวันนี้ก็มาหาสุดหล่อของลักกี้นะครับผู้บ่าวลักกี้นะครับวันนี้ แต่ก็พาลักกี้มาแล้วนะครับมาแนะนำตัวกับผู้บ่าวแล้วนะครับตัวนี้นะครับแต่ค่าสินสอดก็ยังไม่ได้เนาะลักกี้ <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับลักกี้จะชอบหรือไม่ยังไงนะครับต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเนาะก็เป็นวันแรกนะครับเป็นแรกก็ขอภาวนานะครับขอให้ลักกี้นะครับมีลูกกับเขาด้วยนะครับกับหนุ่มหล่อสุดหล่อของเรานะครับหนุ่มรูปหล่อมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับชื่อว่าหนุ่มโชคชัยนะครับชงโชคชัยนะครับเนาะ โชคชัยว่าไงหวัดดีครับเล่หวัดดีครับ สวย หวัดดีครับควานมาแล้วจ้าหวัดดีครับสวยแล้วครับ ครับก่อนเสียง ไหนหวัดดีพ่อพ่อแม่ซีก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ดังแล้วเรานี่ นะ หนุ่มรูปหล่อนะครับจะดังแล้วนะครับก็ไม่ค่อยได้ลง YouTube เท่าไหร่นะครับก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะครับน้องของเรานะครับเนาะรูปหล่อเอาหวัดดีครับโอ้เสียงใสด้วยครับผมมาเจอสุดหล่อหวัดดีครับสวยโอ้เสียงครับเสียงเพราะมากเลยครับหวัดดีครับแล้ว ครับ ครับเลยครับอ่าสวัสดีครับสวยๆพ่อพ่อแม่แม่ซีก็เลยสวัสดีครับโอ้ยรูปหล่อมากๆเลยนะครับก็นิสัยดีด้วยนะครับเนาะอ่าใครก็เข้าใกล้ได้นะครับควานเข้าใกล้นะครับคนอื่นเข้าใกล้ไม่ได้นะครับผม <laughs> นิสัยดีนะครับนิสัยดีนะครับชอบตัวเมียนะครับอ่ารักตัวเมียเหมือนกันนะครับจะไม่ทำร้ายนะครับรูปหล่อของเรานะครับผมอันนี้นิสัยดีมากเลยนะครับนิสัยดีเหมือนลักกี้หรือเปล่านะครับน่าจะเหมือนกันนะครับลักกี้ก็นิสัยดีนะครับแต่วันนี้ลักกี้ก็เอายางรถมาด้วยนะครับเพื่อเพื่อที่จะได้ไม่เหงานะครับแต่อีกสองสามวันเดี๋ยวพ่อควานก็จะเอายางรถออกนะครับกลัวจะหนุ่มหนุ่มสุดหล่อของเราจะไปแย่งเอาเนาะกลัวจะจะลักกี้จะเป็นยังไงนะครับกลัวไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแย่งไปแล้วจะทำยังไงเนาะ ก็รักมากๆนะครับยางรถนะครับตอนนี้ก็ขอให้รักผู้บ่าวก่อนนะครับนู่นครับหันหน้ามาทางนี้แล้วนะครับนู่นครับเมื่อกี้ก็หันก้นให้อยู่นะครับเมื่อกี้ครับตอนนี้เห็นรูปหล่อแล้วนุบหล่อแล้วครับเห็นอาสุดหล่อแล้วตอนนี้อยากเข้าไปใกล้แล้วเดี๋ยวก่อนนะครับลักกี้ก็รอก่อนนะครับรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับถ้าฝนหยุดเมื่อไหร่ก็คงจะได้อยู่ด้วยกันนะครับกับหนุ่มรูปหล่อนะครับตอนนี้ก็ผูกห่างๆกันก่อนนะครับเนาะก็เป็นวันแรกนะครับเป็นวันแรกนะครับที่น้องมาอยู่กับหนุ่มรูปหล่อของเราครับผู้บ่าวลักกี้นะครับสุดหล่อมากๆเลยนะครับอ่านิสัยดีด้วยนะครับสวัสดีก็เก่งด้วยนะครับ <laughs> ก็ก็ก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะครับน้องของน้องนะครับหนุ่มรูปหล่อของเรานะครับผมอ่าโยกไปโยกมาใหญ่เลยนะครับอ้วนท้วนจำมั่มตุ้ยนุ้ยเลยนะครับอ้วนเหมือนลักกี้เลยนะครับตัวสูงใหญ่ด้วยนะครับผมสง่างามมากๆเลยนะครับท่านใดเข้ามาแล้วก็เข้ามาชมได้เลยนะครับเข้ามาชมได้เลยนะครับผมวันนี้ก็พาลักกี้นะครับมาหาสุดหล่อนะครับแต่ทองเงินไม่ได้มาด้วยนะครับวันนี้นะครับลักกี้มากับยางรถคู่ใจด้วยนะครับวันนี้เนาะก็มียางรถคู่ใจของน้องมาด้วยนะครับวันนี้นะครับผมดูกินยาแล้วตอนนี้นะครับกินยาไปก่อนนะครับลักกี้นะครับถ้าฝนตกเมื่อไหร่ก็คงจะได้อยู่ใกล้ๆครับนุ่มซุปโลของเรานะครับผมพลายโชคชัยนะครับพลายโชคชัยนะครับ อ่าสวัสดียายเลยนะครับโยกโลกินกินยานะครับกินยาหมดเลยนะครับนู่นนะครับกินยากินอ้อยดีมากเลยนะครับเราก็ต้องมีบำรุงให้น้องให้หนุ่มโชคชัยของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาอ้อยมาให้กินนะครับเป็นอาอาหารบำรุงนะครับเป็นของหวานๆนะครับ ก็ฝากพ่อพ่อแม่สีทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้และหนุ่มโชคชัยของเราด้วยนะครับผม <coughs> วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ลักกี้นะครับมาพบกับหนุ่มสุดหล่อนะครับวันนี้นะครับพ่อขวัญก็พามาแนะนำนะครับหนุ่มรูปหล่อของเรานะครับหนุ่มโชคชัยนะครับหนุ่มโชคชัยกับน้องลักกี้นะครับแล้วก็มีหลายเชือกนะครับสร้อยเพชรนะครับนู่นนะครับอ่า พังสร้อยเพชรนะครับพังสร้อยเพชรก็ได้ผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับได้เจ็ดเดือนแล้วนะครับตอนนี้ก็ตั้งเต้าแล้วนะครับตอนนี้นมออกแล้วนะครับเจ็ดเดือนแล้วเนาะได้เจ็ดเดือนแล้วนะครับดีใจด้วยนะครับ ได้มีลูกช้างเข้ามาอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังตั้งท้องอยู่นะครับตอนนี้เนาะ คุณพังสร้อยเพชรนะครับเดี๋ยวก็จะได้เป็นคุณแม่คนแล้วนะครับพังสร้อยเพชรนะครับตัวใหญ่เท่าๆกับลักกี้เลยนะครับน่าจะสูงสูงกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะน่าจะสูงกว่านิดนึงหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่อ้วนเท่าลักกี้นะครับลักกี้ก็จะอ้วนตัวตุ้ยนุ้ยนะครับตัวนั้นก็จะเรียวๆนะครับหุ่นนางแบบนะครับตัวนั้นนะครับผมก็ได้เจ็ดเดือนแล้วนะครับก็กับหนุ่มรูปหล่อของเราเหมือนกันนะครับนี่กับเป็นพ่อพันธุ์ของเขานะครับ พลายโชคชัยนะครับพลายโชคชัยนะครับ สุดหล่อมากๆเลยครับหนุ่มหล่อของเรานะครับแนะนำตัวแล้ววันนี้ครับคงจะได้ดังแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> อ่าก็มีหลายเชือกเลยนะครับที่ติดลูกไปแล้วนะครับเนาะก็มีหลายเชือกเลยเนาะ ตอนนี้เขากำลังตั้งท้องอยู่นะครับก็ขอภาวนาให้น้องลักกี้ได้เป็นได้มีกับเขาบ้างนะครับ <coughs> ก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าฝนจะตกวันไหนเนาะขอให้ฝนหยุดตกด้วยนะครับจะได้แล้งนะครับ <laughs> พื้นดินก็แฉะมากๆเลยนะครับช้างก็ไม่ค่อยได้นอนนะครับหนุ่มรูปหล่อของเราก็ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพื้นที่แฉะนะครับโรงโรงน้องก็เล็กด้วยนะครับฝนตกมาก็สาดเนาะก็สาดนะครับก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอนเท่าไหร่นะครับพื้นที่ก็จะแฉะนะครับบางบางครั้งนะครับถ้าฝนตกหนักๆนี้ก็ช้างก็ไม่ค่อยได้นอนนะครับก็ร่างกายก็จะได้ซูบลงเนาะแต่ตอนนี้ก็จะบำรุงให้หนุ่มสุดหล่อของเราด้วยอ้อยและของหวานๆนะครับเดี๋ยวพ่อขวัญก็จะมีอ้อยหวานๆนะครับกล้วยหวานๆมาให้สุดหล่อของเราเป็นยาบำรุงนะครับเป็นยาบำรุงอย่างดีเลยนะครับให้กับน้องลักกี้ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็คงจะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์ของ ท่านเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของน้องลักกี้นะครับและก็จะ ถ่ายให้คลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าน้องลักกี้จะเป็นยังไงครับที่มาพบกับหนุ่มสุดหล่อของเราแล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับพ่อพ่อแม่สิทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับอย่าลืมจดกดกดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะชมคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ